เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าพูดดีๆพูดดี
ต้นน้ำจะมารีวิวให้ทุกคนมาดูไดโนเสาร์นะคะ
ๆโอเคครับเราจะไปไหนครับ เธออย่าทำแบบนั้นสิ
จะไปดูไดโนเสาร์กันครับ ที่สวนนงนุช
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
เทอราดอนครับ
เทดอนเหรอ
ใช่ครับ
เขาใจร้ายไหมครับพ่อ
แม่แม่ไปซื้อตั๋วอยู่ข้างในใช่ไหม ไหม อันนี้ก็เป็นทางเข้า ที่กำลังจัดงาน คริสต์มาสนะครับแล้วก็มีการควบคุม คนเข้าด้วยการตรวจอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ มาต้นน้ำมาลูก
อยากเข้าแล้วอ่ะ
โอเค โอเค
ได้ตั๋วมาแล้วครับผู้ใหญ่สองร้อยเด็กฟรี เด็กจำกัดความสูงเท่าไหร่
เกินห้าขวบกับร้อย
อ๋อ
สี่สิบ เออ
เกินเกินร้อยสี่สิบหรือเกินห้าขวบ อืมไปต้นน้ำครับไป ไปกัน
ร้อยต้นน้ำฟรี
ว้าวเข้ามาก็เจอรถแบบนี้เลยครับ ถ้าใครที่ชอบรถแปลกๆอ่ะเจ้าของที่นี่เขาสะสมรถพวกนี้ไว้เยอะมากนะครับก็มาเห็นรถแบบต่างๆก็คุ้มแล้วนะ ว้าวทางนี้เป็นสวนตะบองเพชรครับเป็นสวนตะบองเพชรหนึ่งแล้วก็มีข้างหลังอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะ
พ่อฟังเข้าไปเลย
ไปเลย
พ่อมีมอเตอร์ไซค์ด้วย แม่ครับแม่ดูนี่ แม่ดูนี่
เห็นบับเบิ้ลบีหรือเปล่า
แม่
เอาวิ่งไปวิ่งไปดูเร็ว
แค่ตัวอีกค่ะแม่ แม่ครับไอ้ตัวนี้อันนี้รถจะพันก่อนเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
แม่นี่ก็บาร์บีอะ
ใช่ไหม
แม่เหมือนรถเต่าเลย
เท่ ไปไปไปไม่ได้นะลูก ตื่นเต้นไหม สวยไหม สวยไหม
ไดโนเสาร์ เฮ้ยแม่แม่
ค่ะ
อืม
ไปดูไหม
ไปนี่
ไหนคะ
อามุ
ว้าว
อามุครับ
ไม่
ไม่รู้หัวใจชอบ
หัวใจชอบที่นี่ใช่ไหม
แม่มันเห็นแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
แม่ ลงแล้วก็ขึ้นเนี่ย
นี่ไง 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 ดูสิ
แม่
ต้นน้ำมายืนตรงนี้
นะครับลงแล้วก็ขึ้นจากบนของต้นไม้จากลงแล้วน่ะแต่ไม่มีแต่ก็ไม่ได้ น่ะแย่แล้วเนี่ย
ทำไม
แย่แล้วเนี่ย
อยากลงไปดูไดโนเสาร์เหรอ เดินดีๆ ดูทาง
ได้เนี่ย
ดูทาง ดูทาง ครับ
ครับ
เหรอ
ครับ ใช่ตัวเลย
ใช่จริงๆด้วย ใช่จริงๆด้วยเขาอยู่ข้างล่าง
แม่มีอีกตัวหนึ่งด้วย อีกตัวหนึ่ง
จ้ะ เขาชื่ออะไรนะ
แม่ตรงนี้ไกลมากเลย
เขาชื่ออะไรนะ
เราต้องลงแล้วค่ะแม่ ไม่ไหวแล้วเราต้องไป เราต้องไป เราต้องไปต่อสู้กับ กับนายจะฉักใจร้ายนะครับเร็ว แม่ครับเร็วค่ะแม่ ถ้า นายจะฉักมาต่อสู้กับตัวใจร้ายอะ ไม่ได้เลยนะ อาชีวินวันนี้เราจะมาเข้าป่ากันเลย
ว้าว โอเค ไกด์ทัวร์เลยค่ะ
นี่
ไปเลยค่ะ
แม่เก็บของเล่นก่อน
เก็บทำไมสะพายไว้ เก็บของเล่น ของเล่นในมือค่ะ เก็บไว้เลยค่ะ
เขาอย่างไรฉันกิน
ค่ะ เดินเลย ค่ะค่ะ
อาชีวินนั่นมันตัวใจร้ายนะเดี๋ยวตัวใจร้ายกัดวิ่งหนี
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว
ทำไมคะ
แม่ไม่ซื้อของเล่นให้
แม่ซื้อให้แล้วนี่คะ
แต่ว่ามันสองอันเองอ่ะ
สามอันแล้ว
อะไร อ่ะ
สามอันแล้ว
สามอันอะไร
สามอัน
แม่ได้ซื้อให้ต้นน้ำสองอันเองอ่ะ
ไปซื้อข้างนอก แม่ก็ไม่มีสตางค์แล้วนะ
แม่ แต่ว่าต้นน้ำอยาก ที่ตัวที่ตุ่มตุ่มอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วที่หางตัวที่หางตุ่มตุ่ม
หาง ใช่
นะครับตัวที่หาง
ทำไมต้นน้ำรู้
ตุ่มตุ่มตาย ตัวที่หางตุ่มตัวเอง
ต้นน้ำรู้ด้วยอ่ะว่า
แม่ครับ ตัวที่ ตัวที่ตุ่มลูกเตะ
เหรอคะตัวที่หางเขาเป็นตุ้มๆใช่ไหม
ตุ่มแล้วก็ตายเลย
ค่ะ
แม่ครับ
ครับ
เนื้อเผาทำไมเนื้อเผาไม่ใส่ เมื่อไหร่จะเห็น อาจจะเข้าไปได้อะ
ได้แม่เห็นอยู่
แม่ แม่ครับ
ครับ
ถ้าเดินเล่นถ่ายรูปอยู่เราไปแอบเล่นไข่กันไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนพี่บินที่แม่แม่คิดว่าพี่บินจะเล่นแบบนั้นทุกวันใช่ไหม
ก็เล่นทุกวันแหละ
แต่ว่าทำไมอยากเล่นอยากเล่นไข่ที่มีไข่แล้วก็พ่อมัวแต่ถ่ายรูปพ่อไม่เห็นต้นน้ำไม่เห็นแม่เขาก็ตกใจนะเป็นไหนกันนะแบบเนี้ย ใช่ไหมคะแม่
อ๋อ ค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะต้นน้ำ เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่ารัก
แม่เอาเรื่องเร็วเราต้องไปแอบในไข่ค่ะแม่ แม่อย่ามัว อย่ามัวถ่ายรูปค่ะแม่แม่อย่า
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
โอเคไหม แม่แม่อย่าไปนะ ถ้าเราก่อน
โอเคโผล่ขึ้นนะ
ไม่เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> เฮลโล แอบเหรอ เขินเหรอ มันไหม
กินนมอยู่ครับ
หิวนมเหรอ
หกเดือนเองครับ
Hello
หยอกดูการหยอกตัวใหญ่
bye bye
ว้าว ตัวน้ำ ตัวน้ำกั้นหายใจทำไม
หิวนมเหรอลูก อหิวนมเหรอ
ว่าไงว่าช้างมันเหม็น
เอ้ย
อาจินต้นน้ำตั้งหายใจแล้วว่าช้างเหม็น
ไปไหน <laughs> ต้นน้ำ
ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะ ไงจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ช้างไม่ได้อาบน้ำเหรออาบแล้ว
อาบแล้ว เขากินหญ้าลูกเขากินหญ้า
น้ำอาบน้ำบอกช้างยังอาบเลยตอนเช้าอ่ะ
คนโอย ช้างช้างช้าง
ตัวเล็ก จับหน่อย จับได้
เฮลโล จอมซน
ใบบุญ ชื่อใบบุญนะครับ